เราจะทำแบบถามตอบนะเพื่อนๆ
ถามตอบนะเพื่อน
ถามกับเพื่อนๆในออฟฟิศเนาะที่เราเจอกันประจำว่าไฮยาลูรอนในมุมมองของเขาเนี่ยมันคืออะไร อันดับแรกก็คือนี่เลยมาเจอน้องเบนซ์ถามก่อนอะไฮยาลูรอนในมุมของเบนซ์คืออะไร
ผิวใส เพิ่มความชุ่มชื้น
ถูกต้องไปหาแม่ดวน ไม่รู้ ไม่เป็นไร <laughs> ไปหาคนอื่นต่อ พี่หนินไฮยาลูรอนในมุมมองของพี่หนินคืออะไรไฮยา
ไฮยาก็คือตัวสารสกัดที่ทำให้หน้าเราใสขาวเปล่งปลั่ง
ถูกต้องอ่ะทีนี้ในมุมของน้องด้วย อบเชยไฮยาลูรอนในมุมของอบเชยคือ
ไม่รู้หนู
อ้าว โอเค ไม่มีถูกผิดพี่ค่ะ คือไฮยาลูรอนเนาะพอเราอายุเยอะขึ้น มันจะเสื่อมลงใช่ไหมพี่หนินเนาะแล้วมันก็ทำให้เรามีริ้วรอย มีฝ้ามีกระได้ง่าย ดังนั้นเราต้องใช้ตัวเนี้ยเติมเข้าไปในผิวกับเราให้กับผิวเรา เพื่อให้หน้าเราไม่แก่นั่นเองนะคะ สาระเก็บความรู้วันละนิดหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ